เออ สวัสดีครับพี่น้องั
สวัสดีคร บ
พบกันทั้งสองสาทิตคือเก่าครับพร้อมน้องเปรมมื้อนี้ มาบรรยากาศมืดครึ้มฝนตกเลยพี่น้อง บ่แม่นครึ้มธรรมดาตกมาแล้ว
ตกตกแบบเหมือนลูกเห็บเลยอ่ะฝนอ่ะ
เด็กน้อยเลิกโรงเรียนพอดีฝนมายาวเลยแต่ว่าก็บ่หนักแต่ว่า ตกลมพอ
ไม่พ่อฝนมันหนัก
เอ้า ว่ากันเมนู
ฝนตกหนักมาก
บ้านๆด่วนๆพี่น้อง หาบ่ทันหาหยังบ่ทันได้ ซุปบักอือเนียนบักอือกับป่นกับลวกผักพี่น้อง
<laughs> ปลาหมึก
เออผัก เออ
ปลาหมึก
ผักใส่หมักใส่บักมะระขี้นกอืมตัวนี้ผักตำนินพี่น้องผักกาดผักแตง
เออมาลักกินนก
อ้าว พี่แซ่บหลายผัก แซ่บๆกันเลยข้าวเหนียวสิบบาทพี่น้อง
สิบบาทยังไง
สิบบาทอีกแล้วเอาก่อนที่ชมคลิปกะฝากคือเก่าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งสองสาทิต จึงสิบ่พลาดในคลิปต่อไป ขอบคุณขอบคุณพี่น้องคือเก่าที่เข้ามาติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์ให้เนาะครับ
ปลาหมึก
ขอบคุณครับ เอาแซ่บๆกันเลยพี่น้องอาหารผู้เฒ่า
อาหารบ้านๆมีอะไรด้วย
อืมอาหารบ้าน
เอ๋ เอ
ๆบอกมา อืมเกือบแก่
อะไร
ลวก
มะรักที่นก
อืม
เอาปลาหมึกไหม
กินไปเลย
เลยไม่ชอบอ่ะมันเหนียว เราไม่ได้
มันเหนียวแสดงว่าฟันเราไม่ดี อืม เอาปนพี่น้อง
มีอะไรสีขาวๆด้วย
ปน คุยปนแล้วก็มา คุย อันนี้ก็ใส่แล้วล่ะพี่น้องปนใส่นี่แล้วเอามาใส่อีก
อันนี้เยอะมาก ปลาหมึก
ของกินบ้านๆนะพี่น้อง
น้ำน้ำน้ำ
เล็กน้อยบางคนอาจสิบ่รู้ พวกเพิ่น
มันคืออะไร
เกิดใหม่วัยรุ่น มันเป็นว่ามันคืออะไรแบบ <laughs> อืม
อย่างนะ ไอ้เลี้ยวเกือบเข้านี่ไม่ทันพ่อ
เออ
คือเสียงเบรกอะไรอย่างเอียดเนาะ
เรียกแม่
ไอ้แม่
คือคน
อันนี้ <coughs> ขอกินน้ำหน่อย
เอาขวดน้ำดื่มออกมา น้องไปเอาเอาคนละอันกัน
ไม่เอาแข็ง
ใส่เทียมโทนพี่น้อง เทียมโทนเพชรจวดๆใส่ คุยข้ามเขาฮักเลย
เอ้ยน้ำแข็งแห้งเลย
อืม ให้แล้ว
ช็อกโกแลตแช่แข็งเลย
<laughs> ยังร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โหโคตรแข็ง จานยังแข็งเลยไม่ใช่ในช่องฟิต นึกว่าช็อกโกแลต
คุยคนก่อนพี่น้อง
แช่ช่องฟิต ห้าวันพอไม่สิบวันได้แล้วพอ แต่ห้าวันไม่ใช่หรอก สิบวันเนี่ย ดูสภาพนี้สิบวันแน่
อืมแก่แล้วหน่อย
ไม่ สิบเอ็ดวัน
ไอ้เหี้ยก็บอกแก่ ถ้าไปสองแก่
<coughs> แช่แข็งจนลืมอ่ะ เออก็แข็ง
ตัวพี่น้องแบบแขนๆเลย อืม
ก็แข็งอ่ะ
อืม
ฟันแข็งไม่พอ
แข็ง
เคี้ยวอันนี้ได้เลยป่ะ
อืม
พอเริ่มแข็ง
พี่น้องทำไง
อยากรู้ฟันจะหักตอนไหน
อืม
ฟันจะหักตอนไหนวะ เคี้ยวไหมพ่อ เคี้ยวไหม
อืม
เรากลัวมันหัก อืม อันที่หนึ่งอันที่สอง ที่สองสาม
คุยเลิกๆคำใหญ่เนี่ย
ไป
ปึ๊บ อืม พักสำนี่เนี่ย
อะ ฟันเกือบหัก
อืม
เคี้ยวเร็วเกินไป อ๋อฟันเกือบหักเลย
คือวันเพียง
ช็อกโกแลตเลื่อนฟันเกือบจะหัก
อืม อืม แก
เหงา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  ไอ้พ่อเบนไม่ขอกินอะไรแล้วใช่ไหม
อืม
ช็อกโกแลตเล่นฟัน เบนเกือบจะหัก
ผ้าในมันออกพี่น้องแก่ในมันแก่
นะ มันไม่ ไม่อยากกินอะไรแล้ว น้องว่าเราเชื่อว่าของสองสองไม่ได้แล้ว ช็อกโกแลตไม่ถึงฟังเกือบจะหักก่อน
อืม
ไปล้างมือ
อืม
แม่ฟันเออฟันพี่เกือบจะหักช็อกโกแลตนะ ช็อกโกแลตเรียกฟันเกือบจะหัก ถ้าหักจริงได้เรื่องเลย
ลวกผักตำนินพี่น้อง
เล่นฟันเกือบจะหัก ถ้าหักจริงไม่เรื่องเลย
ก็นี่
ปิดคลิป
ใส่เลย
เข้าโรงพยาบาล ว้าว
หวานจุดๆ พูดแบบ ลึกๆทำยังไงเฮ้ยพี่น้อง อืม คุยปนก่อน เอามาลงตัวนี้ จืด ทำมัน อืม ตัวหวาน ตัวหวานพี่น้อง ซุปบักเขือพวกซุปบักเขืออื้อหรือว่าเนียนบักเขือ คักคือเก่าพี่น้อง อาหารบ้านๆรสชาติภัตตาคารของแซ่บนำผู้มักคือเก่าเนาะพี่น้อง ก็ฝากไว้แหน่ทั้งสองสาทิตมักก็กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องกดติดตาม จังสิบ่พลาดในคลิปต่อไปขอบบุญขอบคุณพี่น้องคือเก่า
มันเกือบหัก
อีกเทื่อเนาะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์ให้ขอบคุณครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
จิบจิบ